โอ้โหสวย สวยสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ พวกเรามองไปเนาะนะครับ เนี่ย โอ้ตะเคียนต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ เนี่ย3 ปีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยผมกำนี่ไม่รอบเลยนะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะออกดอกนะครับ เอาไปขายนี่ผมเห็นถุงละ20 บาทนี่มีไม่กี่ดอกนะครับสวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นไม้ป่านะครับ ซึ่งก็มีไม้ป่าหลากหลายชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับและที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่เบื้องต้นนี้นะครับก็คือ การปลูกต้นยางนานะครับคุณผู้ชม ยางนาเหล่านี้นะครับมีอายุ3 ปีนะครับ ระหว่างร่องยางนาก็จะมีการปลูกกล้วยด้วยนะครับปลูกกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะครับคุณผู้ชม นะครับ ร่องรอยการปลูกเห็นไหมครับข้างล่างนี่เพิ่งขุดปลูกใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะครับก็คือการปลูก ต้นกระเจียวนะครับคุณผู้ชมเป็นแนวเป็นแถวออกไปนะครับ ฝั่งนู้นนะครับจะมีการปลูกนะครับต้นตะไคร้แล้วก็ต้นกระเจียวเป็นแถวนะครับท่านก็แยกออกจากฝั่งนู้นนะครับ เอามาปลูกที่บริเวณฝั่งนี้นะครับแยกหัวกระเจียวออกมานะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นยางนาสวยๆนะครับ นี่ครับ ยางนาเนี่ยนะครับปลูกในระยะอยู่ที่ประมาณ เมตรครึ่งนะครับเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะครับ อายุอยู่ที่3 ปีนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เห็นไหมครับความสวยงามของเขานะครับ นี่ครับ ลำต้นก็ ถือได้ว่าสวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มองเข้าไปนี่นะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้นะครับอาจจะเป็นต้นพะยูงนะครับเป็นต้นพะยูงนะครับอันเนี้ยจาก1ต้นก็แตกออกเป็น3นะครับเป็น3ต้นนะครับ ธรรมชาติของพะยูงเขาก็จะไม่ค่อยได้ตรงอะไรเท่าไหร่นักนะครับมีการงอๆบ้างเป็นธรรมดานะครับ เจ้าของนี่มีการ ดูแลระบบน้ำอย่างดีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับจะเป็นท่อน้ำของท่านนะครับ ช่วงการปลูกในปีแรกๆนะครับปี2ปีแรกเนี่ยท่านก็จะมีการเอาระบบน้ำมาช่วยนะครับให้ต้นไม้สามารถอยู่รอดได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับเป็นพื้นที่โคกนะครับคุณผู้ชม เป็นพื้นที่ของบ้านหินลาดนะครับที่เป็น สวนที่เป็นโคกดั้งเดิมเขาก็เป็นโคกนั่นแหละนะครับ แต่ต่อมานะครับก็มีการถากถางต้นไม้ออกไปนะครับเพื่อทำไร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าของเขาก็ได้ ปลูกต้นไม้นะครับลักษณะจึง เห็นดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ โอ้ยสวยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ต่อไปนี่แถวนี้นี่กับมีราคามากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ แต่ละต้นนี้นะครับ มีแต่ต้นสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นพะยูงนะครับฝั่งขวาเป็นยางนานะครับคุณผู้ชม ดูสิครับ เนี่ยเห็นไหมครับอาจจะมีการตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างสมมุติว่าต้นนี้เนาะครับต้นนี้นะครับ เขาจะแตกออกเป็นสองนะครับ เจ้าของท่านก็มีการตัดออกนะครับนี่ครับตัดกิ่งนี้ออกนะครับ ให้เหลืออยู่แค่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการแต่งกิ่งนะครับ ตัดออกนะครับ เพื่อให้ต้นไม้นี่ยืดนะครับ ต้นไม้ก็จะเติบโตได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ลำต้นก็จะสูงตรงขึ้นไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีเห็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดที่เหมือนจะกินไม่ได้นะครับนี่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ครับ มีการปลูกต้นพะยอมมาด้วยนะครับ พะยอมข้างๆกับ ต้นยางนาเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ห่างกันอยู่ที่ประมาณ30 เซนเองนะครับนี่ คู่นี้นะครับ เนี่ยก็จะมีพะยอมด้วยครับ หุ้ย นะครับ ต่อไปนะครับไอ้เวลาที่เราปลูกต้นไม้เนาะนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วเราเห็นต้นไม้ที่มันเติบโตเราก็มีความสุขนะครับ ว่านี่เห็ดอะไรลายๆผมเห็นเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไอ้ประเภทลายๆนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นนะครับเห็ดลายๆนะครับ เห็นไหมครับ เยอะนะครับนี่ก็มีนะครับ มาดูต้นไม้ต่อนะครับนี่ ครับ ต้นยางนานะครับเนี่ย3 ปีนะครับ สวยนะครับ คือปลูกในพื้นที่ที่เขาได้รับแสงเต็มที่เนาะนะครับ ผมก็ปลูก3 ปีเหมือนกันแต่ว่าต้นไม้ผมเนี่ยมันไม่ได้ค่อยได้รับแสงเต็มที่เหมือนตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมปลูกในร่องยางพารานะครับ มันก็เลยไม่ค่อยงามเท่านี้นะครับ อันเนี้ยนะครับลำต้นเขางามเขาใหญ่นะครับ โดยเฉพาะช่วงแรกนี่นะครับ เจ้าของมีการปลูก ใช้ยุทธศาสตร์กล้วยนะครับ มาช่วยเป็น ร่มเงานะครับ เป็น ผู้ที่คอยดูแลไม่ให้มันแดดส่องต้นไม้เกินไปนะครับเนี่ยต้นกล้วยเหล่านี้นะครับ พอถึงวันหนึ่งต้นกล้วยหมดอายุลงไปนะครับ ต้นไม้ก็เติบโตขึ้นนะครับ ถือว่าเจ้าของมีการเรียนรู้ นะครับ พฤติกรรมต้นไม้ต่างๆ เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เห็นไหมครับ สายยางช่วงปีแรกๆนะครับ ท่านเอามาใส่นะครับ โอ้โห เดินไปดูนะครับ นี่ครับโอ้เห็ดนี่เยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ ไอเห็ดลายๆเหลืองๆนี่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใครไม่ชอบต้นไม้นะครับ มาดูคลิปนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะชอบกับผมด้วยแหละนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ พวกเรามองไปเนาะนะครับ เนี่ย ยางนานี่เป็นไม้แห่งคุณประโยชน์เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าต้นใหญ่ๆนี่เนาะเวลาที่เอาไปเลื่อยเนาะครับเอาเนื้อไม้ก็ใช้ประโยชน์เนาะ เขาก็จะเอาไปทำเครื่องเรือนได้สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาเอาไปทำเนี่ยเขาจะเอาไว้ ในพื้นที่ที่มันเป็นร่มนะครับ เขาจะไม่ค่อยให้มันถูกแดดอะไรเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่า ถ้าถูกแดดถูกอะไรถูกฝนถูกอะไรเนี่ยนะครับ ไม้ยางนาเขาก็จะอายุใช้งานได้ไม่หลายสิบปีนะครับ แต่ถ้าอยู่ในร่มนี่ใช้แบบยาวๆไปเลยนะครับ เป็น10เป็นร้อยปีเลยแหละนะครับ นี่คือไม้ยางนานะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่โตเร็วด้วยนะครับยางนานี่นะครับ ปลูกแป๊บเดียวนี่เห็นผลเลยนะครับ เป็นไม้โตเร็วเป็นไม้ใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับจึงเห็นคนปลูกต้นยางนากันเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อวานก่อนนี่นะครับ มี คนที่มาดูคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมถ่ายแล้วก็ลงไปนี่แหละนะครับ บอกว่ามีประเทศซาอุนะครับ จะมาขอซื้อต้นไม้ในประเทศไทยนะครับ มีความต้องการจำนวนมากเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขามาซื้อจริงๆเนาะ ตลาดต้นไม้ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีคนปลูกนะครับ ต้นไม้นี่เยอะนะครับ เราก็จะมีนะครับ พื้นที่ในการขายนี่นะครับ มากขึ้นนะครับ ตลาดเราก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ คนที่ปลูกต้นไม้ก็จะ มีพื้นที่ส่งต้นไม้ของเราออกไปนะครับ ขายนะครับ เราก็จะสามารถสร้างรายได้เราได้อีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่านะครับต้นไม้แม้ว่าจะไม่ได้ถูกตัดออกไปใช้งานเนาะครับเขาก็ยังให้ประโยชน์อยู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือว่า เขามีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ อย่างต้นเนี้ยนะครับ ยืนต้นอยู่เนี่ยนะครับ เขาก็ให้อากาศบริสุทธิ์กับเรานะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆเห็นไหมครับนี่ มีมดแดงเนี่ยนะครับไต่กันเยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ เป็นตัวมดแดงตัวนี้มี3ตัวนะครับแสดงว่ามีรังมดแดงอยู่แถวนี้นะครับ เขาเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆนะครับ พวกนกพวกมดพวกอะไรนะครับกระรอกกระแตก็สามารถมาไต่กิ่งก้านของเขาได้นะครับ นี่คือ คุณประโยชน์ตอนที่เขา มีชีวิตอยู่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นต้นตะเคียนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยงามไม่แพ้กันนะครับนี่ครับ อายุ3 ปีนะครับ นี่จะมีเถาไม้เลื้อยด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ครับ แถวนี้จะเป็นตะเคียนทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ เรียงไปนู่นเลยนะครับ ตะเคียนนะครับ มีความสวยงามโดดเด่นไม่ใช่ย่อยเลยนะครับ ต้นตะเคียนนี่นะครับ ครับโอ้ ตรงนี้ก็จะมีทิวสักนะครับคุณผู้ชมนะครับ พื้นที่นี้ หลายไร่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ประมาณ 5-6 ไร่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้เก่าเนาะนะครับนี่ จะเป็นต้นพะยอมนะครับ พะยอมอยู่ข้างในแล้วก็ ห่อหุ้มล้อมด้วยต้นข่อยนะครับนี่ <laughs> ต้นข่อยมาห่อหุ้มต้นพะยอมอยู่นะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนนะครับคุณผู้ชม ตะเคียนสวยๆนะครับ นะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นแดงเก่านะครับ อันนั้นจะเป็นต้นเต็งนะครับ ต้นเต็งนะครับ อยู่แถวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกกระเจียวนะครับคุณผู้ชมนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้มีดอกด้วยนะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเขาก็จะออกดอกนะครับ เอาไปขายนี่ผมเห็นถุงละ20 บาทนี่มีไม่กี่ดอกนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าขยันมาสับเนาะนะครับ เราปลูกไว้นี่นะครับ เราปลูกไว้มันก็เป็นของเรานี่แหละผลผลิตของเรานะครับ ในสวนของเรานะครับ เนี่ยครับ เอาไปปลูกไว้เลยครับคุณผู้ชมนะครับ มีสวนมีอะไรก็ มันเป็นพืชที่อยู่ ใต้ร่มไม้ได้เห็นไหมครับนี่ พื้นที่ร่มๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงใหญ่แล้วมันก็จะ มีร่มคลุมเห็นไหมครับ ต้นกระเจียวมันก็อยู่ได้นะครับ มันเป็นพืชหัวมันอยู่ใต้ดินนะครับ เวลาออกดอกก็โผล่ขึ้นมาเหนือดินนะครับ แล้วก็ไปสับมา เอามากินเอามาขายนะครับ จิ้มน้ำพริกนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหตะเคียนต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ 3 ปีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยผมกำนี่ไม่รอบเลยนะครับเห็นไหมครับ มือผมนี่นะครับ ยอดสุดยอดสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม พามาดูป่าแล้วคุณผู้ชมคิดอยากจะปลูกป่าเหมือนผมบ้างหรือยังนะครับ <laughs> ถ้ามีพื้นที่นะครับปลูกได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นพื้นที่ เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าพื้นที่บ้านเรามีเยอะนะครับ เราก็ปลูกที่บ้านนั่นแหละนะครับ ต้นหนึ่งสองต้นสามต้นหรือเป็น10เป็นร้อยต้นก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเป็นทิวสักเลยนะครับเนี่ย โอ้โหสวย สวยสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยดูสิครับสองฝากฝั่งของถนนเนี่ยครับ เอ้ย อะไรจะงามขนาดนี้ครับนี่3 ปีนะครับนี่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ3 ปี ต้นสักครับ รับรองว่าผมกำไม่รอบผมจะกำให้ดูเลยนะครับนี่ครับ กำไม่รอบเลยนะครับนี่ มันสวยมากจริงๆครับคุณผู้ชมนี่เป็นร่องเป็นแถวเป็นแนวนะครับเห็นไหมครับ ดูแล้วมันสบายตาสบายใจจริงๆครับคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอดนะครับ ดีใจกับเจ้าของนะครับ ที่ท่านมีสวนที่สวยแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินได้เลยนี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามแบบสุดๆไปเลยนะครับ โอเคครับ ถึงถนนแล้วนะครับ ผมจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ